ผมเดินตลาดเย็นนะครับอ๋อมีหอยด้วย หอยครับมีไก่บ้านนะครับ เดินตลาดเย็นวันนี้นะครับ หนังวัวนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ หนังวัวแท้โลละ100นะครับปลา มีปลามีหอย
อะไรจ้า
หอยอะไรเนาะโล30 บาทนะครับ หลายอย่างเลยนะครับน่ากินนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับอาหารป่านะครับ ครับ
ด้วงมะพร้าวด้วงสาคูค่ะ
ถามใหม่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับด้วงมะพร้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะด้วงมะพร้าวด้วงสาคูค่ะ
อ๋อ ของแปลกดวงสาคูเขากินยังไงครับนี่
ค่ะ เอาไปคั่วไปทอดค่ะ
โอ้โห
ทอดแกงใส่หน่อไม้ต้มก็ได้ค่ะหรือแกงใส่หน่อไม้ก็ได้ค่ะอร่อย
คั่วทอด อ๋อ ขายยังไงครับผม
ขีดละ25ค่ะกิโลละ250ค่ะ
อ๋อโอเคครับมาเจออาหารแปลกนะครับของป่าของหายากนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นโปรตีนนะคะ
ครับผมอ๋อครับผม
โปรตีนสูงค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ อันนี้จะเป็นหนังวัวที่ต้มแล้วเนาะ พร้อมทานครับครับพร้อมเกะแล้วนะครับ พร้อมทานเลยนะครับ มีให้ชิมฟรีด้วยนะครับ
จับมาค่ะ
อ๋อมีกุ้งด้วยถ่ายนิดนึงครับนะครับ
ให้ลูกขึ้นแล้วว่าเหรอ